สรุปผลการดำเนินงานของสำนักงานเกษตรจังหวัดสระแก้วประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้การนำของนายประจักษ์ประสงค์สุขเกษตรจังหวัดสระแก้ว สำนักงานเกษตรจังหวัดสระแก้วร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอวังสมบูรณ์ภายใต้การนำของนายประจักษ์ประสงค์สุขเกษตรจังหวัดสระแก้วจัดงานโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารไตรมาสสามเพื่อแก้ไขปัญหาด้านการเกษตรในพื้นที่ห่างไกลแบบครบวงจร โดยมีหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดสระแก้วและหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนได้ร่วมกันออกหน่วยให้บริการณโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนวังสีทองหมู่ที่ สิบห้า ตำบลวังสมบูรณ์อำเภอวังสมบูรณ์จังหวัดสระแก้ว เกษตรจังหวัดสระแก้วพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรจังหวัดสระแก้วร่วมออกหน่วยให้บริการความรู้ทางวิชาการด้านการเกษตรให้คำปรึกษาและแก้ไขปัญหาด้านการเกษตรพร้อมทั้งแจกต้นกล้าผักสวนครัวให้แก่เกษตรกรในโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนจังหวัดสระแก้วประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านวังสีทองตำบลวังสมบูรณ์อำเภอวังสมบูรณ์จังหวัดสระแก้วโดยมีนายปริญญาโพธิสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเป็นประธาน เกษตรจังหวัดสระแก้วร่วมบันทึกเทปถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้การนำของนายปริญญาโพธิสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วและหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดสระแก้วณ สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดจันทบุรี เกษตรจังหวัดสระแก้วเป็นประธานประชุมหารือและเตรียมความพร้อมการปลูกปอเทืองและดาวเรืองเพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดสระแก้วชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดสระแก้ว เกษตรจังหวัดสระแก้วร่วมพิธีเปิดงานเทศกาลมะม่วงจังหวัดสระแก้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์การค้าบิ๊กซีสาขาสระแก้ว ซึ่งการจัดงานดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการขายสร้างการรับรู้และเพิ่มช่องทางการจำหน่ายให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกมะม่วง จี ไอ จังหวัดสระแก้ว โดยได้มีการบูรณาการร่วมกับศูนย์การค้าบิ๊กซีสาขาสระแก้วในการยกระดับการจำหน่ายสู่ Modern Trade เกษตรจังหวัดสระแก้วเข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อทบทวนแผนพัฒนาจังหวัดสระแก้ว พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และจัดทำแผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัดสระแก้วประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อทบทวนแผนพัฒนาจังหวัดสระแก้วให้สอดคล้องเชื่อมโยงกับนโยบายและแผนระดับต่างๆ โดยมีนายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเป็นประธานณสวนนงนุชจังหวัดชลบุรี สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนพฤษภาคมของสำนักงานเกษตรอำเภอตาพระยาภายใต้การนำของนางอรทัยสมใสเกษตรอำเภอตาพระยา นางอรทัยสมใสเกษตรอำเภอตาพระยาประธานการประชุมเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอตาพระยาประจำสัปดาห์เพื่อชี้แจงข้อราชการต่างๆจากทางอำเภอตาพระยาและสำนักงานเกษตรจังหวัดสระแก้วร่วมถึงปัญหาและอุปสรรคในการปฏิบัติงานตามตัวชี้วัดเพื่อหาแนวทางแก้ไขให้สำเร็จลุล่วงตามเป้าหมายณสำนักงานเกษตรอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วนางอรทัยสมใสเกษตรอำเภอตาพระยาพร้อมด้วยนายนันทพัฒน์แดงปุ่นนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรลงพื้นที่ติดตามโครงการส่งเสริมและพัฒนาการผลิตเมลอนปลอดภัยในโรงเรือนอัจฉริยะในพื้นที่ตำบลทับราชนางอรทัยสมใสเกษตรอำเภอตาพระยาพร้อมด้วยนายนันทพัฒน์แดงปุ่นนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรลงพื้นที่ติดตามความเสียหายจากเหตุวาตภัยของโรงเรือนอัจฉริยะในพื้นที่ตำบลโคคลานจากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าแผ่นพลาสติกคลุมหลังคาชำรุดเสียหายทั้งนี้ได้แนะนำให้เกษตรกรแจ้งองค์การบริหารส่วนตำบลโคคลานเพื่อขอรับการช่วยเหลือต่อไปนางอรทัยสมใสเกษตรอำเภอตาพระยาพร้อมด้วยนายยุทธนาวิชาเงินนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรนำนางสายหยุดอินประสงค์ผู้ที่ได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนของจังหวัดสระแก้วในการประกวดคัดเลือกแม่ดีเด่นแห่งชาติในระดับเขตซึ่งได้เข้าร่วมการคัดเลือกแม่ดีเด่นแห่งชาติประเภทแม่ผู้เป็นเกษตรกรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนางอุบลมากองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่สามจังหวัดระยองเป็นประธานเพื่อยกย่องและเผยแพร่เกียรติคุณผู้ที่ได้รับการคัดเลือกให้ปรากฏแก่สาธารณชนผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting ณ สำนักงานเกษตรอำเภอตาพระยานางอรทัยสมใสเกษตรอำเภอตาพระยาพร้อมด้วยนายกนกพลบุญฤทธิ์นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการเป็นวิทยากรในการอบรมให้แก่เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการฟื้นฟูพัฒนาศักยภาพลูกค้าพักชำระหนี้ตามนโยบายของรัฐบาลในด้านการป้องกันกำจัดศัตรูพืชในนาข้าวและมันสำปะหลังเพื่อพัฒนาศักยภาพการประกอบอาชีพเดิมและสร้างอาชีพเสริมของเกษตรกรในพื้นที่อำเภอตาพระยาและอำเภอโคกสูงนางอรทัยสมใสเกษตรอำเภอตาพระยาพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอตาพระยาลงพื้นที่ฝึกอบรมการขยายพันธุ์พืชให้แก่สมาชิกกลุ่มวิสาหกิจชุมชนไทยทำดีละลุเพื่อเป็นการสร้างความรู้และเพิ่มทักษะให้แก่เกษตรกรที่มีการดำเนินการในการผลิตและปลูกพืชผักสมุนไพรและการผลิตน้ำมันหอมระเหยณที่ทำการกลุ่มวิสาหกิจชุมชนไทยทำดีละลุหมู่ที่ สิบห้า บ้านเขาวงตำบลทับราชอำเภอตาพระยา นางอรทัยสมใสเกษตรอำเภอตาพระยาพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอตาพระยาลงพื้นที่ติดตามแปลงเกษตรผสมผสานนางสมพานดาศรีเกษตรกรที่ปรับเปลี่ยนการปลูกพืชเชิงเดี่ยวหันมาปลูกพืชแบบผสมผสานที่สร้างมูลค่าสูงตามแนวทางการใช้ สาม อา โมเดล และ เก้า ทางเลือกจัดการเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร หมู่ที่ สิบสอง บ้านคลองยางตำบลทับราชอำเภอตาพระยานางอรทัยสมใสเกษตรอำเภอตาพระยาพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอตาพระยาเข้าร่วมประชุมชี้แจงเตรียมความพร้อมโครงการรณรงค์ขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อชี้แจงแนวทางในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรส่วนภูมิภาคและสร้างการรับรู้และประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรเห็นถึงประโยชน์ของการขึ้นทะเบียนและปรับปรุงการขึ้นทะเบียนเกษตรกรผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting ณ ห้องประชุมสำนักงานเกษตรอำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้ว
วันพฤหัสบดีที่ สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด นางพัชรีพร ชัยสาร เกษตรอำเภอวังน้ำเย็น ได้จัดประชุมประธานกลุ่มผู้ปลูกเมลอนในโรงเรือนอัจฉริยะ ตามโครงการส่งเสริมและพัฒนาการผลิตเมลอนปลอดภัยในโรงเรือนอัจฉริยะ เพื่อติดตามปัญหาอุปสรรคและการดำเนินงานของกลุ่มเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการส่งเสริมและพัฒนาการผลิตเมลอนปลอดภัยในโรงเรือนอัจฉริยะ ณ สำนักงานเกษตรอำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว วันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด นางพัชรีพร ชัยสาร เกษตรอำเภอวังน้ำเย็นมอบหมายให้ นางสาวดวงนภา คำมูล นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ร่วมกิจกรรมปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ณ หมู่บ้านหนองเรือ หมู่ที่ สิบห้า ตำบลทุ่งมหาเจริญ อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว
สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของสำนักงานเกษตรอำเภอวังสมบูรณ์ วันพฤหัสบดี ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางพัชรีพร ชัยสาร เกษตรอำเภอวังน้ำเย็น รักษาราชการแทนเกษตรอำเภอวังสมบูรณ์ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอวังสมบูรณ์ ร่วมกับสำนักงานเกษตรจังหวัดสระแก้ว จัดงานโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมารไตรมาส สาม ณ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนวังสีทอง หมู่ที่ สิบห้า ตำบลวังสมบูรณ์ อำเภอวังสมบูรณ์ จังหวัดสระแก้ว งานนี้ได้รับเกียรติจากนายภูมิวัฒน์ อุดมทรัพย์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว เป็นประธานในพิธี มีวัตถุประสงค์เพื่อแก้ไขปัญหาด้านการเกษตรในพื้นที่ห่างไกลแบบครบวงจร One Stop Service ให้เกษตรกรที่มีปัญหาด้านการเกษตรสามารถเข้าถึงการบริการทางวิชาการ และได้รับการแก้ไขปัญหาอย่างครบวงจรในครั้งเดียว ในงานนี้มีหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดสระแก้ว และหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน ร่วมกันออกหน่วยให้บริการเกษตรกรเพื่อให้คำปรึกษาและแก้ไขปัญหาให้กับเกษตรกรในพื้นที่ โดยจัดตั้งคลินิกเกษตรในด้านต่างๆ ได้แก่ หนึ่ง คลินิกส่งเสริมการเกษตร โดยสำนักงานเกษตรจังหวัดสระแก้ว สอง สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดสระแก้ว สาม สภาเกษตรกร สี่ คลินิกชลประทาน โดยโครงการชลประทานสระแก้ว ห้า คลินิกดิน โดยสถานีพัฒนาที่ดินสระแก้ว หก คลินิกประมง โดยสำนักงานประมงจังหวัดสระแก้ว เจ็ด ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดสระแก้ว แปด คลินิกหม่อนไหม โดยศูนย์หม่อนไหมจังหวัดสระแก้ว เก้า คลินิกกฎหมาย โดยสำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดสระแก้ว สิบ คลินิกสหกรณ์ โดยสำนักงานสหกรณ์จังหวัดสระแก้ว สิบเอ็ด คลินิกข้าว โดยศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวชลบุรี สิบสอง คลินิกพืช โดยศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรปราจีนบุรี สิบสาม คลินิกอื่นๆ เช่น คลินิกฝนหลวง โดยศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคตะวันออกสระแก้ว คลินิกยาง คลินิกสาธารณสุข เป็นต้น ขอบคุณค่ะ
สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานเกษตรอำเภอคลองหาด โดยการนำของนายวสันต์พรหมแพง เกษตรอำเภอคลองหาด วันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกษตรอำเภอคลองหาด มอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอคลองหาด เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันสำคัญของชาติไทย ในห้วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมี นายปริญญาโพธิสัตว์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว เป็นประธานณพื้นที่สาธารณะแก้มลิง หมู่ที่ หก บ้านโนนสมบูรณ์ ตำบลไทรทอง อำเภอคลองหาด วันอังคารที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกษตรอำเภอคลองหาด พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอคลองหาด ร่วมโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้า โดยมีกิจกรรมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อนำสิ่งของที่ได้จากการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งออกเยี่ยมผู้ยากจน ผู้ป่วยติดเตียง ผู้สูงอายุ ผู้ยากไร้ และผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่ ณ วัดโนนประดู่ หมู่ที่ สี่ ตำบลไทรเดี่ยว อำเภอคลองหาด วันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกษตรอำเภอคลองหาด มอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอคลองหาด ร่วมประชุมพิจารณาร่างแผนพัฒนาท้องถิ่นเพิ่มเติม ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลซับมะกรูด อำเภอคลองหาด วันพุธที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกษตรอำเภอคลองหาด พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอคลองหาด และเจ้าหน้าที่จากโครงการชลประทานสระแก้ว ผู้นำท้องที่ลงพื้นที่เพื่อพิจารณางานเตรียมความพร้อมในการสำรวจออกแบบ งานปรับปรุงและพัฒนาแหล่งน้ำในเขตพื้นที่ตำบลคลองหาด และตำบลไทรทอง อำเภอคลองหาด
สรุปข่าวเด่นผลการปฏิบัติงานประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของสำนักงานเกษตรอำเภอวัฒนานคร นายสถิตอายุรพันธ์เกษตรอำเภอวัฒนานครมอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอวัฒนานครเข้าร่วมอบรมออนไลน์โครงการอบรมจัดทำข้อมูลกรอบตัวอย่างสำหรับการสำรวจโดยอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านหรือ Sampling for Lead Frame Survey จัดอบรมโดยสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรผ่านแอปพลิเคชัน Zoom นายสถิตอายุรพันธ์เกษตรอำเภอวัฒนานครมอบหมายให้นางเรนุดาโชคดีสมโชคนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการเจ้าหน้าที่รับผิดชอบตำบลผักขะและนางรติรัตน์เขาพระจันทร์นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรเข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการตำบลผักขะพร้อมทั้งนำข้อมูลโครงการกิจกรรมที่ต้องดำเนินการในทุกหมู่บ้านของตำบลเข้าร่วมประชุมเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานภายในตำบลณสถาบันการเงินบ้านโป่งคอมหมู่ที่ห้าตำบลผักขะอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้ว นายสถิตอายุรพันธ์เกษตรอำเภอวัฒนานครมอบหมายให้นางสาวรัตนาถาวรนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการเจ้าหน้าที่รับผิดชอบตำบลหนองแวงเข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการตำบลหนองแวงเพื่อติดตามการสมัครเข้าร่วมโครงการส่งเสริมการเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของเกษตรกรในพื้นที่พร้อมติดตามสถานการณ์ภัยแล้งภายในตำบลณห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแวงอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้ว นายสถิตอายุรพันธ์เกษตรอำเภอวัฒนานครร่วมประชุมติดตามความก้าวหน้าการใช้ประโยชน์โรงเรือนปลูกพืชตามโครงการส่งเสริมและพัฒนาการผลิตเมลอนปลอดภัยในโรงเรือนอัจฉริยะโดยมีนายประจักษ์ประสงค์สุขเกษตรจังหวัดสระแก้วเป็นประธานณห้องประชุมสำนักงานเกษตรจังหวัดสระแก้ว นายสถิตอายุรพันธ์เกษตรอำเภอวัฒนานครเข้าร่วมพิธีเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารแก้ไขปัญหาด้านการเกษตรในพื้นที่ห่างไกลแบบครบวงจร One Stop Service เพื่อให้เกษตรกรที่มีปัญหาด้านการเกษตรในพื้นที่ห่างไกลสามารถเข้าถึงการบริการทางวิชาการและได้รับการแก้ไขปัญหาด้านการเกษตรอย่างครบวงจรในคราวเดียวกันโดยมีนายภูมิวัฒน์อุดมทรัพย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเป็นประธานณโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนวังสีทอง นายสถิตอายุรพันธ์เกษตรอำเภอวัฒนานครมอบหมายให้นางสาวรัตนาถาวรนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการเข้าร่วมกิจกรรมพร้อมให้ความรู้การเลี้ยงแหนแดงและการนำไปใช้ประโยชน์แก่เกษตรกรในชุมชนภายใต้กิจกรรมยกระดับพัฒนาคุณภาพชีวิตและยกระดับรายได้ให้กับคนชุมชนฐานรากตามโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตและยกระดับเศรษฐกิจฐานรากณบ้านหัวช้างหมู่สองตำบลวัฒนานครอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้ว จบการนำเสนอข่าวเด่นประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของสำนักงานเกษตรอำเภอวัฒนานครขอบคุณที่รับชมและรับฟังขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพรทิพย์ พรหมกสิกร นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ ขอรายงานผลการดำเนินงานของสำนักงานเกษตรอำเภออรัญประเทศ ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ค่ะ ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ร่วมทำบุญถวายภัตตาหารเพล โครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลพระชนมพรรษา หก รอบ ณ วัดเหล่าอ้อย ตำบลหนองสัง ร่วมประชุมโครงการอบรมจัดทำข้อมูลกรอบตัวอย่างสำหรับการสำรวจอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน ผ่านระบบ Zoom Meeting ณ สำนักงานเกษตรอำเภออรัญประเทศ ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันฉัตรมงคล โดยร่วมกันปลูกต้นไม้เพื่อความร่มรื่นและสวยงาม ณ อ่างเก็บน้ำบ้านภูน้ำเกี้ยง ตำบลป่าไร่ ลงพื้นที่สำรวจความเสียหายของโรงเรือนในโครงการส่งเสริมและพัฒนาการผลิตเมลอนและพืชผักของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์เมืองไผ่ ที่ได้รับผลกระทบจากวาตภัยในพื้นที่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลเมืองไผ่ มอบต้นกล้าผักสวนครัว เช่น พริก มะละกอ ให้แก่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนประชารักษ์บำรุงหนึ่ง ตำบลป่าไร่ ลงพื้นที่ตรวจสอบและสำรวจสภาพบ้านพักเกษตรตำบล ในพื้นที่ตำบลท่าข้าม คลองน้ำใส หันทราย ป่าไร่ เพื่อตรวจสอบความเรียบร้อยและรายงานตามสภาพในปัจจุบัน ร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพฟื้นฟูรายได้แก่เกษตรกร ภายใต้แนวทางขับเคลื่อนโครงการฟื้นฟูพัฒนาศักยภาพลูกหนี้ตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ กับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาอำเภออรัญประเทศ ณ ห้องประชุมเพชรบูรพา โรงเรียนอนุบาลศรีอรัญโยไทย ร่วมลงพื้นที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนธุรกิจเพื่อสังคมครอบครัวคนพิการ เพื่อให้ข้อมูลด้านการเกษตรและพัฒนากลุ่มคนพิการให้มีรายได้เลี้ยงชีพ โดยทำการเกษตรเป็นอาชีพ บูรณาการร่วมกับสำนักงานพัฒนาความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสระแก้ว ในพื้นที่หมู่เจ็ด ตำบลเมืองไผ่ ลงพื้นที่สำรวจและเยี่ยมเยียนเกษตรกรผู้ปลูกไม้ผล พร้อมกับให้คำแนะนำด้านการตลาดและช่องทางการจำหน่ายผลผลิตผ่านตลาดออนไลน์และตลาดเกษตรกร ในพื้นที่ตำบลทับพริก ทางสำนักงานเกษตรอำเภออรัญประเทศขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ เดือนหน้าพบกันใหม่ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ
โดยศูนย์รับรองคุณวุฒิวิชาชีพด้านเกษตรกรรม และการผลิตอาหาร Agriculture and Food Production Professional Qualification Certified Center หรือ เอ เอฟ ซี ซี มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยลงกรณ์ในพระบรมประชาอุปถัมภ์ ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอเขาฉกรรจ์ และวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายปฐมชัย ขชสุด เกษตรอำเภอเขาฉกรรจ์ ปฏิบัติหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่สอบประเมินสมรรถนะเกษตรกร ตามมาตรฐานอาชีพ สาขาวิชาชีพเกษตรกรรม อาชีพผู้ปฏิบัติงานคัดแยกคุณภาพลำไย คุณวุฒิระดับสี่ ณ ที่ว่าการอำเภอเขาฉกรรจ์ จังหวัดสระแก้ว สำนักงานเกษตรอำเภอเขาฉกรรจ์ ขออนุญาตจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ผลการปฏิบัติงาน ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานเกษตรอำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว สำนักงานเกษตรอำเภอโคกสูง ร่วมงานโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้า ขยายผลสู่หมู่บ้านศีลธรรม ณ วัดอรัญญิการาม หมู่ที่หนึ่ง ตำบลโนนหมากมุ่น อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว โดยมีกิจกรรมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง นมจืด พระสงฆ์จำนวนหกรูป เพื่อนำสิ่งของเยี่ยมผู้ยากจน ผู้ป่วยติดเตียง ผู้สูงอายุ และการออกหน่วยบริการของหน่วยงานราชการ ในการนี้สำนักงานเกษตรอำเภอโคกสูง ได้แจกจ่ายเมล็ดพันธุ์ผักบุ้งแก่ผู้เข้าร่วมงาน สำนักงานเกษตรอำเภอโคกสูง ร่วมกิจกรรมจับจอบ หิ้วปิ่นโต เอามื้อสามัคคี วิถีคนโคกหนองนา ณ ศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาโมเดล หมู่ที่สอง ตำบลโนนหมากมุ่น อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว สำนักงานเกษตรอำเภอโคกสูง ติดตามความก้าวหน้าการใช้ประโยชน์โรงเรือนปลูกพืช ตามโครงการส่งเสริมและพัฒนาการผลิตเมลอนปลอดภัย ในโรงเรือนอัจฉริยะ ในพื้นที่หมู่ที่สอง ตำบลหนองแวง หมู่ที่แปด ตำบลโคกสูง และพื้นที่หมู่ที่สี่ ตำบลหนองม่วง อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว นางสาววันวีรา วัฒนศิริยานนท์ เกษตรอำเภอโคกสูง ปฏิบัติหน้าที่คณะกรรมการเลือกสมาชิกวุฒิสภาระดับอำเภอ ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอโคกสูง ชั้นสอง อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว
ครอบเมืองเดอะซีรีส์สกู๊ปพิเศษข่าวเด่นข่าวปังในเดือนนี้ เกษตรเมืองสระแก้วจะพาไปพบกับเมลอนบ้านป่าระกำตำบลท่าแยกครับผม เมลอนบ้านป่าระกำเป็นกลุ่มเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการส่งเสริมและพัฒนาการผลิตเมลอนปลอดภัยในโรงเรือนอัจฉริยะ งบปี หกสิบหก สำหรับเมลอนของเกษตรกรกลุ่มนี้ เป็นการผลิตรอบที่ สอง ซึ่งรอบนี้ทำการปลูกสองสายพันธุ์ได้แก่พันธุ์แสนหวาน ลักษณะผลเป็นตาข่าย เนื้อในสีส้มรสชาติกรอบหวาน เนื้อแน่น และพันธุ์จันฉายลักษณะผลสีเหลือง เนื้อในสีส้ม กรอบหวาน รอบการผลิตเริ่มตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ และเริ่มเก็บผลผลิตตั้งแต่เดือนพฤษภาคมสำหรับการปลูกเป็นการปลูกลงดินเดิม โดยปรับปรุงบำรุงดินด้วยปุ๋ยอินทรีย์ถ่านบดและถ่านชีวภาพจากมูลแพะให้น้ำด้วยระบบน้ำหยด ส่วนการจำหน่ายนั้นผ่านช่องทางออนไลน์และตลาดบ้านหนองเตียน ตำบลท่าแยก นอกจากนี้แล้ว เกษตรเมืองสระแก้วได้มีการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามโครงการนี้อย่างต่อเนื่อง โดยมีการร่วมวางแผนการผลิต การแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ปัญหาอุปสรรคระหว่างกลุ่มผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน สิบเอ็ด กลุ่ม ได้แลกเปลี่ยนความรู้เสนอคำแนะนำในการวิธีการปลูกและดูแลเมลอน รวมทั้งพืชผักหมุนเวียน ให้ได้ผลผลิตที่ดีที่สุดครับผม แล้วพบกับเรื่องราวใหม่ๆของขับเมือง The Series ในเดือนถัดไปนะครับ หรือติดตามได้ที่ช่องทาง เฟซบุ๊ก สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองสระแก้ว ซึ่งเป็นช่องหลักของพวกเราครับผม